ไปดูบรรยากาศที่บริเวณหน้าหอศิลป์กรุงเทพมหานครนะครับทนายอานนท์นำพานัดรวมตัวการต่อสู้เริ่มต้นแล้ว สิบแปดนาฬิกาปรากฏภาพเป็นอย่างที่เห็นนะครับก็เริ่มมีมวลชนผู้สนับสนุนเดินทางมารวมตัวกันอีกประมาณห้านาทีก็เริ่มต้น ทำกิจกรรมอย่างที่ทนายอานนท์บอก ใช้วิธีการก็คือนำกระดาษแล้วก็ปากกาเขียนข้อความส่งถึงกกต.และสวก็จะมีคนชูป้ายกันนะครับอย่างเช่นอย่าโหวตสวนมติประชาชน respect my vote อย่างนี้เป็นต้นนี่ฮะเรารักนายกพิธาส่งข้อความถึงกกต.และสว มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แล้วนะครับแล้วก็มีลักษณะเมื่อสักครู่ร่วมกันร้องเพลงที่หน้าหอศิลป์คาดว่าเดี๋ยวหลังหกโมงเย็นครับคุณอานนท์นำพาแกนนำที่นัดหมายชุมนุมจะเดินทางมาถึง เรื่องของการตรึงกำลังยังไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนมาตรึงกำลังบริเวณโดยรอบแต่อย่างใดนะครับ เนี่ยฮะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆจากหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครก็นัดรวมตัวกันอันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นทนายอานนท์บอกนะครับ สิบแปดนาฬิกา